สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะ มาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดค่ะ เขาถามเข้ามาว่าช่วงเดือนมกราถึงกุมภาเนี่ยค่ะเขาปลูกสับปะรดแล้วปรากฏว่าฝนไม่ตกเลยนะคะ อากาศร้อนมากสับปะรดเหี่ยวค่ะ ลักษณะแบบนี้เราจะมีแนวทางที่จะช่วยเกษตรกรอย่างไรบ้างคะพี่นก
การปลูกสับปะรดนะคะเขาจะปลูก2แบบ
ค่ะ
คือปลูกด้วยหน่อแล้วก็ปลูกด้วยจุก การปลูกด้วยหน่อเนี่ยจะบูมได้เร็ว การปลูกด้วยจุกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 12 เดือนนะคะถึงจะเริ่มบูมได้ ฉะนั้นเมื่อพี่น้องเกษตรกรเขาเจอภัยแล้งทำให้เขาไม่สามารถที่จะบูมได้เนื่องจากว่าขนาดของต้นเขาเล็กนะคะวิธีการที่เขาแก้ปัญหาของเขาก็คือเขาก็จะใช้น้ำนะคะที่เขามีจากแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยไปฉีดใส่ยอดหรือว่าไปหยอดใส่ยอดมัน เพราะนั้นมันก็จะแก้ปัญหาได้ชั่วคราว
อื มค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ไม่มีน้ำ
ค่ะ
ก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ ค่ะ
อืม
ยูนิไลฟ์มีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยการฉีดค่ะ ฉีดใส่ยอดนะคะ สารที่เราแนะนำนะคะจะประกอบไปด้วยยูนิแพนเขียว คิตตัน และแคนเคีย วิธีการนี้นะคะ สารแต่ละตัวเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขา อย่างยูนิแพนเขียวเนี่ยมันจะไปเสริมทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตทางลำต้นนะคะ แล้วก็รักษาในส่วนของ ไนโตรเจนเข้าไปไว้ในตัวทำให้ขบวนการต่างๆในลำต้นของสับปะรดเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ นะคะ ส่วนแคนเคียนะคะ เราใส่ลงไปเพื่อ ทำให้โครงสร้างของสับปะรดเนี่ย ไม่อ่อน
ค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าสับปะรดเหี่ยวเนี่ยมันจะพับหักง่ายนะคะอันนี้สังเกตเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใส่แคลเซียมโบรอนหรือว่าแคนเคียของเราลงไปนะคะ เซลล์มันจะตั้ง แล้วก็มันจะสามารถรักษาน้ำเหมือนถังที่มีความแข็งแรงเนี่ย เขาจะดูดซับน้ำจากอากาศเข้าไปไว้ในตัว มันก็เลยทำให้เซลล์ของเขาเนี่ยเปล่งและสดใส สับปะรดไม่มีการพับ
อืม
ในส่วนที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของธาตุอาหารรองเสริม เราใส่คิตตันลงไปเนี่ยเพื่อให้กระบวนการสังเคราะห์แสงและการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเป็นไปได้โดยปกติ ซึ่งจากสวนตัวอย่างของเราที่เราทำนะคะ
ค่ะ
เราทำไปเพียง2ครั้งก็คือเดือนละครั้ง เขาปลูกมาตั้งแต่มกรานะคะ เขาก็เริ่มที่จะพ่นสารของเราเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนา
ค่ะ
พอพืชมันฟื้นตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ให้อาหารมัน เขาจะหยอดปุ๋ยใส่กาบ เป็นปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตมั่งนะคะ หยอดลงไป
ค่ะ
4 กระสอบต่อหมื่นหน่อ แต่วิธีนั้น ถ้าหากว่าแล้งร้อนมากๆ
ค่ะ
มันจะทำให้ไหม้ กาบมันไหม้
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีสิทธิ์ตาย แล้วก็สารที่ใช้เนี่ยมันก็จะสูญเสียไป เพราะมันไม่มีฝน
อืม ค่ะ
งั้นเราก็เลยบอกว่าวิธีการที่จะสามารถช่วยมันได้ก็คือ เราก็จะใช้ปุ๋ยยูนิคนะคะ3096นะคะ อัตราเพียง 5 กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตร หยอดได้ถึง 10,000 หน่อ
อืม
ทำไปเดือนละครั้งนะคะ ก็ทำไป2ครั้ง เสร็จแล้วก็ มิถุนายนนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยยูนิค9929 ค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปนะคะ 5 กิโลกรัมต่อน้ำ1,000 ลิตร หยอดได้หมื่นหน่อเหมือนเดิม เพื่อที่จะไปขยายสะโพก แค่นี้นะคะ มาดูสับปะรดเราและดูสับปะรดเพื่อนบ้านนะคะ ปรากฏว่าสับปะรดของเรานะคะ สามารถเจริญเติบโตไปได้ตามปกติ สะโพกใหญ่พร้อมที่จะบูมแล้วค่ะ
เกษตรกรที่ปลูกสับปะรดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าใช้วิธีการต้านภัยแล้งของยูนิไลฟ์สับปะรดของท่านสะโพกใหญ่สามารถบูมได้ทันเวลาแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้และแนวทางดีๆนะคะ เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูก สามารถส่งคำถามมาทางรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ